9 ความเครียดที่ทำให้ทุเรียนไม่โต ความเครียดสามารถที่จะเกิดขึ้นกับพืชทุกชนิด ต่อไปนี้จะเป็น 9 ความเครียดที่ทำให้ทุเรียนไม่โต 1. ความเครียดจากเพลี้ยและแมลง จะทำให้ทุเรียนเกิดความระคายเคืองและเครียดจัด เพราะเพลี้ยและแมลงดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณที่ใบเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้เกิดอาการใบเหลือง ดังนั้นชาวสวนควรรีบจัดการลดจำนวนลงให้เร็วนะ 2. ความเครียดทางกล ความเครียดทางกลนี้เกิดจากผู้ดูแลสวนทุเรียน เดินผ่านรากและสัมผัสต้นทุเรียนบ่อยจนเกินไป อาจส่งผลให้ต้นไม้เกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อ 3. ความเครียดจากภัยแล้ง ในวันที่มีแดดจัดอากาศแห้งมาก ทุเรียนจะมีอัตราการคายน้ำเกินระบบรากที่ดูดซับน้ำจากดิน มีความชื้นในดินไม่เพียงพอ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของทุเรียนอย่างมาก 4. การรดน้ำมากเกินไป การรดน้ำมากเกินไปเป็นการทำลายพืชมากกว่าการขาดน้ำ น้ำขังจะทำให้แก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอสำหรับราก การหายใจที่ไม่มีออกซิเจนจะทำให้เกิดสารพิษในรากของทุเรียน จะมีอาการใบเหลืองรากเน่า และเจริญเติบโตแบบแคระแกงนั่นเอง ดังนั้นการรดน้ำมากเกินไป จะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนเอทิลีน ซึ่งจะทำให้เซลล์บางส่วนในรากเกิดการตายไป 5. ความเครียดจากเกลือและการให้ปุ๋ยมากเกินไป หากทุเรียนได้รับโซเดียมคลอไรด์หรือความเค็มของเกลือมากเกินไป เกลือสามารถทำให้พืชขาดน้ำได้ แม้ว่าจะมีน้ำในดินมากก็ตาม และทำให้รากมีการดูดซึมน้ำลดลง ส่วนการใส่ปุ๋ยมากเกินไป จะทำให้ใบทุเรียนเหลืองเหี่ยวแห้ง ขอบใบมีสีน้ำตาล และปลายใบจะมีสีน้ำตาลดำ รากเน่าเปื่อย การเจริญเติบโตหยุดชะงัก และเกิดใบร่วงในที่สุด 6. ความเครียดจากความร้อน ความร้อนสูงจะส่งผลความเสียหายให้กับพืชได้โดยตรง เช่น การสูญเสียน้ำที่เพิ่มขึ้น ในใบทุเรียนจะเกิดอาการใบไหม้ เนื่องจากถูกแดดเผา น้ำจะออกจากพืชเป็นแบบคายน้ำ 7. ความเครียดจากการหนาวเย็นและน้ำค้างแข็ง ทุเรียนที่จะต้องเผชิญกับความหนาวเย็นและน้ำค้างแข็งอย่างหนัก อาการมักจะปรากฏขึ้นในข้ามคืน อาจส่งผลต่อใบลำต้นเปลี่ยนเป็นสีดำ ตาดอกอาจจะเปลี่ยนสี อาจไม่ออกผล 8. ความเครียดจากสารเคมี เช่น สารกำจัดศัตรูพืช ใช้แบบมากเกินไป ใช้ในเวลาที่ไม่ถูกต้อง การใช้สารแบบไม่ระมัดระวัง ทำให้มีผลกระทบต่อทุเรียน อาจปรากฏมีจุดสีแดง สีเหลือง หรือสีน้ำตาลบนใบ 9. ความเครียดจากจุลินทรีย์ ความเครียดจากเชื้อราที่มาดูดกินสารอาหารในลำต้นใบ กิ่งของทุเรียน เช่น ราน้ำค้าง ราสีชมพู และเชื้อไฟทอปโธราทำให้ทุเรียนสูญเสียธาตุอาหารที่จะไปเลี้ยงใบกิ่งลำต้นทำให้เกิดความเครียด ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการลดความเครียดของทุเรียน ทุเรียนควรได้รับกรดอะมิโนและน้ำตาลที่สามารถละลายได้ในเซลล์ กินและใช้ได้ทันทีอย่างเช่น Part 1 และ Part 2 Part 1 จะใช้ตอนทำใบ และ Part 2 จะใช้ตอนทำดอก ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้จะช่วยเพิ่มและรักษาสารต้านอนุมูลอิสระภายในทุเรียนนั่นเอง จะช่วยให้พืชสร้างความแข็งแรง เสริมระดับเอนไซม์ให้ทุเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง ทนทานสู้กับสิ่งแวดล้อมต่างๆได้เป็นอย่างดี โอเคนะ